ระดับสามถ้าคำนวณจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยละเจ็ดสิบห้า แสดงว่าในทุกข้อกระทงที่มีเราควรจะได้ระดับไหนคะ ระดับสามใช่ไหม เราควรจะได้ระดับสามทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ ค่าร้อยละเนี่ย เราคำนวณของตัวเองได้อยู่แล้ว ว่าเป้าหมายเช่น นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบห้ามีผลสัมฤทธิ์เกรดสองขึ้นไปเนี่ย ได้ไหม เกรดสองขึ้นไปของเทอมสองปีสองห้าหกสี่ เราถึงไหม ถ้าเราถึงเราจะได้ระดับสามคือร้อยละเจ็ดสิบห้าแสดงว่าเราผ่าน ตรงนี้คนมาตรวจนะช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะมันเป็นเกรดที่ออกไปแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้ว แก้ตรงนี้เพื่อปรับให้เราได้ระดับสามช่วยกันดูเนาะตรงนี้ ตรงนี้คือคือ คนมาดูเขาก็คงไม่มานั่งคำนวณให้น่ะจะรบกวนด้วย แต่คนนี้ท่านสุชาว ท่านสุชาวซึ่งเป็นกสจจังหวัดน่ะ แก้เป็นผู้กด เราไม่อยากให้พลาด เพราะฉะนั้นดูตรงนี้นะคะ เนาะ หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงที่เป็นร้อยละต่างๆ เอาเอาสถิติมาดูแล้วก็คำนวณ ถ้ามันพลาดตรงไหนแก้ไปเลย เพราะผอ.เซ็นอยู่หน้าสุดท้าย ไม่ได้มาเซ็นหน้านี้ แก้ให้มันโอเคค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคณิตศาสตร์เรารู้ว่าทุกโรงเรียนต้องมีหลักสูตรอยู่แล้ว มีการออกแบบ เราจะเชื่อมั่นว่าทุกท่านออกแบบตามนี้นะ ลบคำว่าแผนก็เขียนว่ามีการวัดเวลานั้นก็คือชี้จากตัวที่เราระบุเอาไว้ใน ในแผนการจัดการเรียนรู้ เพราะเราจะมีช่องการวัดและประเมินผลอยู่แล้ว ว่าเรามีแบบการวัดและประเมินผลยังไง นวัตกรรมของท่านชื่ออะไร ตัวนี้เราไม่แน่ใจเมื่อกี้ดรสุพลบอกว่าเขาจะจัดมหกรรม เป็นสถิติ เป็นสถิติ เพราะฉะนั้นก็ไปดูที่ท่านตั้งไว้ว่าร้อยละเท่านี้ ที่ผ่านมาได้จริงไหม แล้วก็ปรับแก้ให้ตัวเอง ให้ได้ระดับสามขึ้นไปนะคะ เนาะ เพราะตรงนี้มันเป็นซึ่งคิดว่าทุกท่านก็ก็ได้เข้าร่วมการประชุม พี แอล ซี อยู่แล้วนะคะ สิ่งที่จะมาดูในเดือนพฤศจิเอ่อเดือนกันยายนใช่ไหมคะพี่ ที่บรรยากาศในห้องเรียน เดี๋ยวจะประสานกับทางพี่วิทยาว่าสะดวกวันไหน คือครูคณิตศาสตร์อย่างเราเนาะ เราเดินเข้าไปในห้องไม่ว่าท่านไหนก็ตาม เรารู้อยู่แล้วว่าเข้าไปในห้องห้านาทีเรารู้บรรยากาศอยู่แล้ว ว่าห้องนี้เด็กตอบรับเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็คือจะขออนุญาตเข้าถ่ายรูปช่วงวันที่มาประเมินแต่ละห้องแค่นั้นแหละ หนึ่งทัศนศึกษาหรือว่าไปที่ไปประโคนชัยก็ใส่ชื่อคุณครูทุกคนร่วมกิ กิจกรรมนะคะ ตรงนี้คือเป็นการร่วมกิจกรรมทางด้านตรงนี้โดยตรง
ประประกวด ประกวดแข่งขันไม่ใช่นักศึกษา
เอ่อค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิด
อันนี้ก็ได้เข้าอยู่ มีตัวหนึ่งตัว สามจุดหนึ่ง อะค่ะ เรื่อง ไอ ดี Plan ตกลงตามรายงานการประชุมหรือตามการเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนา เพราะว่าโรงเรียนนี้อบรมทุกแบบช่วงเริ่มต้น ถ้าเราได้ทำกระบวนการแบบเนี้ยมันโอเคสำหรับสำหรับคนตรวจแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจในการตรวจเป็นหลักฐาน เราอยากจะให้ช่วยเขียน ก็คือปริ้นตัวนี้อีกอันนึง แต่ในช่องที่เป็นผลลัพธ์เนี่ย ที่เป็นตัวสถิติเนี่ยค่ะ ร้อยละไว้ให้ด้วย ตัวที่ไม่ได้ส่งนะ แต่หมายถึงว่าคนตรวจนะขอไว้อะปริ้นออกชุดหนึ่งแล้วก็ใช้ปากกาหรือท่านจะแก้ด้วยพิมพ์ก็ได้ ใช้ปากกาว่าของเราอะที่เราตั้งไว้ว่านักเรียนร้อยละเจ็ดสิบผลการเรียนระดับสอง ผลลัพธ์ของเราออกมาคือร้อยละแปดสิบห้ามีผลการเรียนระดับสอง ของแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่ท่านต้องทำให้ตัวเองได้ร้อยได้สามขึ้นไป หมายถึงต้องเข้าเกณฑ์ ถ้าคุณตั้งไว้ร้อยละเจ็ดสิบห้าแล้วคุณไม่ได้ คุณก็ลดมาตัวที่วัดเหลือแค่ร้อยละเจ็ดสิบแบบเนี้ยค่ะ
เดี๋ยว
ครับ รองกำลังจะบอกน้องๆว่า หมายความว่าถ้าในค่าสถิติที่เราที่ที่เราเขียนในเอกสาร แล้วพอเราไปประเมินด้วยตัวเองแล้วมันไม่ถึง เราสามารถปรับแก้เอกสารได้ ใช่ใช่ไหมครับรองครับ
ถูกค่ะ
เราสามารถปรับแก้เอกสารเราต้องไปคำนวณก่อน
ใช่ค่ะ แต่เราพูดกันในห้อง
ว่า ครับ แต่เราจะคุยกัน
เรา
อ่า
เราอย่าไปพูดข้างนอก
โอเคขอเพิ่มเติมเอ่อ ที่จะลองพูดมาเนี่ยคือผมก็คุยกับรองให้เข้าใจวิทยาเข้าใจแล้วแต่ว่า ครูทั้งประเทศส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจการประเมินเพียงแต่คุยว่า พี เอ หนึ่งแก้ครั้งที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
แล้วแต่โรงเรียนโรงเรียนเราแก้หลายครั้ง ห้าหกครั้งนะ ครั้งนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้ายเฉพาะคณิตศาสตร์เพราะเราตรวจได้เหตุด้วยเหตุว่าหนึ่งครูครับถ้าเราเขียนว่าเจ็ดสิบห้า
อืม
ถ้า คนงามเขียนสิบห้าอาร์มเขียนแปดสิบถ้าเราได้หกสิบได้คะแนนเท่าไหร่คนช่วยวิจารณ์หน่อยจะเข้าใจ
ได้น้อยอ่ะ
ถ้าเราเจ็ดเขียนเจ็ดสิบห้าถ้าเราได้ พูดถึงเกรดนะได้เจ็ดได้หก เจ็ดสิบห้าได้หกได้หกสิบ
ก็คือต่ำ
ได้ต่ำกว่าไหมต่ำแล้วได้ระดับไหนครับตอบ
สอง
ระดับสองคือต่ำกว่าน้อยนิดนิดนึงคือสองถ้าต่ำมากๆได้สามสิบคือระดับหนึ่งระดับแย่นะระดับปรับปรุง
นะ ของเราหกสิบ
ถ้าระดับต่ำกว่านิดนึงคือพอใช้ระดับสองแต่เท่าเท่าเจ็ดสิบห้าเป๊ะได้ระดับอะไรครับอาจารย์ สาม แต่ถ้าได้แปดสิบห้าได้เท่าไหร่ครับสี่
สี่
แล้วในข้างหลังวอะไร พี เอ สองไม่ได้มา พี เอ สองเขียนว่า ทุกกรรมการสามคนจะต้องได้เป็นรายบุคคล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปห้ามต่ำกว่าเพราะฉะนั้น อย่างขี้เหร่สุดคณิตศาสตร์ก็มองแป๊บเดียวก็รู้ว่าอย่างขี้เหร่สุดควรจะได้ระดับอะไรครับสาม
สาม
ที่พูดมาคือตรงใดที่เป็น เป็นปริมาณร้อยละเปอร์เซ็นต์ ให้ท่านไปดูผลลัพธ์ย้อนหลัง backward design ถ้าท่านของพูดถึงเกรดก็เกรดสองทับหกสี่อย่าเอาเกรดทับหนึ่งทับหกห้าเพราะยังไม่ได้สอบผมจะประเมินเดือนหน้านี้แล้ว เกรดยังไม่ออกเพราะนั้นถ้าไปดูสองทับหกสี่แล้วเอามาร้อยละกันเคลียร์ไหมเคลียร์จบนี่สั้นๆง่ายๆอันไหนที่ไม่ได้คือ แต่การประเมินต้องดูตามตัวชี้วัดไม่ใช่ดูงานนะครับ ดูฝากกัญชานะไม่ใช่ดูงานงานคือตัวร้อยละเพื่อให้ออกตัวชี้วัดการประเมินต้องดูชี้วัดเช่นพูดถึงว่า แผนสอดคล้องคำว่าสอดคล้องเป็นตัว keyword มันจะต้องมีอะไรสัมพันธ์เนี่ยนะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละอันเนี้ยนะครับ เพราะนั้นท่านก็บอกว่ามีนักเรียนระดับสูงขึ้น ทุกคาบนะครับท่านจะต้องมาทำเกณฑ์ให้คำว่าสูงขึ้นเพราะนั้นการตั้งเกณฑ์ครูคณิตศาสตร์ต้องต้องคล้ายๆต้องเป็นแนว keyword ต้องเป็นช่วยโรงเรียนว่าใครถามต้องตอบได้เพราะเป็นเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับเพราะนั้นก็ที่แจ้งทราบว่าถ้าวิทยากรมาก็เพื่อช่วยเหลือเรา พอวานนี้อาจารย์โชติบอกไปผมบอกให้ <laughs> ตรงนี้ให้ข้อมูลมาเดี๋ยวตรงนี้ไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเราสบายใจกรรมการก็เป็นกัลยาณมิตรนะครับตอนนี้ก็ครูวิทยาเข้าใจแล้วเข้าใจเมื่อกี้ <laughs> เราจะได้ขับเคลื่อนพวกเราผมตั้งเป้าไว้ว่าดูครับ จะประเมิน วันเสาร์ที่สิบเอ็ดกันยา จะมาดูห้องอาจจะไม่ได้ แต่อาจจะมาก่อนกันเอง ทีนี้พอเหตุผลว่าถ้าเกิดมาวันธรรมดา ครูก็ไปมัวแต่ประเมินโรงเรียนก็ระส่ำระสายผมมองภาพนะเพราะนั้นก็พอครับถ้าวันเสาร์อาทิตย์ได้ไหมคือพยายามหลีกหลีกวันกิจกรรมต่างๆแล้วเพราะนั้นก็ ผมจะจัดบนหอประชุมครับ กลุ่มสาระหันหน้าหากันเป็นตัวยูประเมิน โดยหลักการคือของกลุ่มสาระอันไหนเป็นภาพใหญ่ที่ใช้แทนกันได้มันมีข้อ สองจุดสาม หรือสามจุดอะไรที่มันใช้บอกว่ากิจกรรมของกลุ่มสาระน่ะที่ใช้ร่วมกันเช่นวิชาการของกลุ่มสาระเราอ่ะใช่ไหมมีข้อหนึ่งเอกสารใช้ได้ต้องมีคำสั่งต้องมีคำสั่งต้องมีชื่อเราลงไปในกิจกรรมอย่างนี้เป็นต้นอยากมีรายงานทุกอันมันจะดูดีมีหลักฐานนะครับเพราะนั้นก็ประมาณว่าอย่างนี้ตอนนี้ ใครที่ส่งชำนาญการชำนาญการพิเศษแล้วก็เชี่ยวชาญยกมือหน่อยครับ ห้าหกคนครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอู้เยอะจัง ตอนนี้กรรมการ ของประเมินคณิตศาสตร์เรามีสามคนคือผอ.รองวัฒนีที่มีแล้วก็ครูโชติไม่มีกลุ่มทางอาจารย์มหาลัยไม่มีทางสอบศึกษาเทศตอนนี้อยู่ที่นี่ไม่ได้เอาไปไหนวันนี้จะมอบให้ท่านรองเอาไปประเมินก็ดูตามตัวชี้วัดที่อาจารย์เขียนนั่นแหละเช่นค่า T-score สูงกว่าไอ้นี่มันมีหนึ่งสองสามใช่ไหม สี่คูณไปนะครับเต็มหกสิบคะแนนจะได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นโอเคนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังหลังจากนั้นพอรองมณีเอามาให้สักสัปดาห์หน้าก็จะขนให้อาจารย์ชวดไปประเมินด้านที่สามจำนวนหนึ่งเพื่อเติมเตรียมแอดเข้าในระบบ ดี พี เอ โอเคนะครับโดยประมาณแล้วฟังนะคุณครูโดยหลักการของกกส พี เอ หนึ่ง ถามว่าส่งเข้าในระบบกกสไหมส่งครับ ส่งทุกคนยกเว้น ฝึกสอนไม่ต้อง ครูผู้ช่วยไม่ต้อง ครูขึ้นไปส่งครับตามที่ไปอ่านดูข้อความนะเพราะฉะนั้นเพราะครูผู้ช่วยก็ประเมินตาม ประเมินของครูผู้ช่วยอยู่แล้วมันมีแบบฟอร์มของมันมีวิธีการของมันแต่โรงเรียนเรา ให้ประเมินหมดเลย ประกอบกับการขึ้นเงินเดือนด้วยโอเคเข้าใจผมพูดไหมอย่าทำหลายๆเด้งพอบอกให้ทำเลยแล้วก็หาการประเมินไตร่ตรองในตัวทีเดียวเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องประเมินหมดครับเอาคะแนนจากส่วนนี้ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ขอบคุณท่านรองที่ว่าที่ที่
มีเพิ่มเติม